โรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จ เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จ ร่วมกับชุมชน มุ่งจัดการศึกษาให้ได้มาตรฐานสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นักเรียนมีคุณธรรม ก้าวนำวิชาการ สืบสานวัฒนธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จ เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ คน จำนวน สี่สิบสี่ ห้องเรียน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หกสิบหก คน โดยมีนายศักดิ์สิทธิ์แสนเมืองชิน เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีรองผู้อำนวยการโรงเรียน สามท่านคือ นายเผายาสมุทร รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป นายยุทธศักดิ์ศรีแก้ว รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวกัญญาณัฐดลสถิต รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานงบประมาณ เนื่องจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กำหนดแผนการดำเนินการการพัฒนาตัวชี้วัดร่วม และขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติ เพื่อประเมินผลการปฏิบัติงานของส่วนราชการ หน่วยงาน และสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการในจังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จ ขอเสนอรายงานผลการดำเนินการขับเคลื่อนตัวชี้วัดร่วมของโรงเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้
ตัวเองทั้งที่โรงเรียนแล้วก็ที่บ้านด้วย
โรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จ มุ่งเน้นการบริหารการจัดการศึกษา
ผู้ปกครองคนไหน
เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม
เวลาออกไปข้างนอกต้อง แจ้งผู้ปกครองสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง
มีวัฒนธรรมในการดำเนินชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยบริหารจัดการศึกษาตามตัวชี้วัด ดังนี้ โรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จ ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไว้ในวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการศึกษา ได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี ขับเคลื่อนแผนงาน โครงการ กิจกรรม โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครบทุกกิจกรรมตามความเหมาะสม เช่น โครงการหนูน้อยรักการออม ในระดับชั้นประถมวัย เพื่อเป็นการปลูกฝัง คุณลักษณะความพอประมาณ ความมีเหตุผล และสร้างภูมิคุ้มกันในชีวิตที่ดี ตั้งแต่ระดับประถมวัย โครงการพัฒนาการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านวิชาการ โรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จได้มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมบูรณาการ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และในระดับชั้นประถมวัย ได้เน้นทักษะกระบวนการการทำโครงงาน มีการกำหนดหน่วยการเรียนรู้ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม รายวิชาสังคมศึกษาในสาระเศรษฐศาสตร์ ในทุกระดับชั้น กำหนดให้มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ เช่น กิจกรรมการพับเหรียญโปรยทาน กิจกรรมการซ่อมแซมเสื้อผ้าเบื้องต้น กิจกรรมน้ำข้าวโพดเพื่อสุขภาพ ด้านการวัดและประเมินผล มีการจัดทำเครื่องมือ ใช้วิธีการวัดและประเมินผลที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของหน่วยการเรียนรู้ ที่บูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการรายงานผลการประเมิน นำมาปรับปรุงพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รวมทั้งมีการจัดแสดง เผยแพร่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผลงานของนักเรียนที่เกิดจากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้เพื่อมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จมีการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนตระหนักและภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อมของจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กำหนดในหลักสูตรสถานศึกษา รายวิชาประวัติศาสตร์ โรงเรียนได้กำหนดสาระการเรียนรู้ มาตรฐาน และตัวชี้วัดการเรียนรู้ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อมของจังหวัดกาฬสินธุ์ ครูผู้สอนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ วิชาประวัติศาสตร์ ได้จัดทำโครงงานประวัติศาสตร์ เรื่องประวัติอำเภอสมเด็จ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความตระหนักและภาคภูมิใจ เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ โรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จได้น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ คือการเป็นพลเมืองที่ดี โดยโรงเรียนมุ่งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนตระหนัก รู้ในบทบาทและหน้าที่ของการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติ กำหนดให้มีรายวิชาหน้าที่พลเมืองในทุกระดับชั้น มีการดำเนินกิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี จิตอาสา กิจกรรมการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม เพื่อเป็นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม สร้างเสริมคุณลักษณะของการเป็นพลเมืองที่ดีของนักเรียน โรงเรียนมีการดำเนินงานตามแผนงาน โครงการ กิจกรรมในการส่งเสริม สนับสนุน สร้างเครือข่ายความร่วมมือ ด้านการอนุรักษ์ ศิลปวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ที่เป็นเอกลักษณ์ และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น กิจกรรมชุมนุมดนตรีอีสาน ชุมนุมนาฏศิลป์ท้องถิ่น กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ตุงอีสาน ความงดงามแห่งภูมิปัญญา และในวันศุกร์สุดสัปดาห์ บุคลากร นักเรียนโรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จ จะสวมใส่ชุดพื้นเมือง ชุดผ้าไทย เพื่อเป็นการอนุรักษ์และแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในศิลปวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และวัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทย โรงเรียนบ้านสี่แยกสมเด็จ มีการดำเนินงานตามแผนงาน โครงการ กิจกรรมในการส่งเสริมให้สถานศึกษาปลอดยาเสพติด มีการดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพนักเรียนแกนนำ To be number one โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการเรารักสุขภาพ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่อต้านยาเสพติด โดยครูแด ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักถึงภัยร้ายของยาเสพติด สามารถสร้างภูมิคุ้มกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับนักเรียน สู่การเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณภาพของสังคม ทางด้านความรู้ คุณธรรม การเป็นพลเมืองที่ดี เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคม และประเทศชาติต่อไป